หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่ง บุคคลผู้ดำรงชีพอยู่ ด้วยผลแห่งความหมั่น มิใช่ดำรงชีพอยู่ ด้วยผลแห่งบุญ เป็นอย่างไร อาชีพของบุคคลใด ย่อมเจริญรุ่งเรือง เพราะความหมั่น ความขยัน ความเพียรพยายาม มิได้บังเกิดแต่บุญ บุคคลนี้เรียกว่า ผู้ดำรงชีพอยู่ด้วยผลแห่งความหมั่น มิใช่ดำรงชีพอยู่ด้วยผลแห่งบุญ สอง บุคคลผู้ดำรงชีพอยู่ด้วยผลแห่งบุญ มิใช่ดำรงชีพอยู่ ด้วยผลแห่งความหมั่นเป็นอย่างไร เทวดาชั้นสูงสูงขึ้นไป ตลอดถึงเทวดา เหล่า ปรนิมมิตวสวัสดี ชื่อว่า ผู้ดำรงชีพอยู่ด้วยผลแห่งบุญ มิใช่ผู้ดำรงชีพอยู่ด้วยผลแห่งความหมั่น สาม บุคคล ผู้ดำรงชีพอยู่ด้วยผลแห่งความหมั่นด้วย ดำรงชีพอยู่ ด้วยผลแห่งบุญด้วย เป็นอย่างไร อาชีพของบุคคลใด ย่อมเจริญรุ่งเรือง เพราะความหมั่น ความขยัน ความเพียรพยายามด้วย เพราะบุญด้วย บุคคลนี้เรียกว่า ผู้ดำรงชีพอยู่ ด้วยผลแห่งความหมั่นด้วย ดำรงชีพอยู่ ด้วยผลแห่งบุญด้วย สี่ บุคคล ผู้มิใช่ดำรงชีพอยู่ด้วยผลแห่งความหมั่น มิใช่ดำรงชีพ อยู่ด้วยผลแห่งบุญ เป็นอย่างไร สัตว์นรกทั้งหลาย ชื่อว่า ผู้มิใช่ดำรงชีพอยู่ ด้วยผลแห่งความหมั่น มิใช่ดำรงชีพอยู่ ด้วยผลแห่งบุญ